นะฮะสวัสดีครับร้านแต่งรถ Thenineauto นะครับ รีวิวเป็นชุดแต่ง Yaris Mc 2020 หล่อๆนะครับ นี่นะฮะคันนี้จะเป็นสีขาว รถคันนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะฮะ จะมีสเกิร์ตข้างและหลังมาอยู่แล้ว แต่เราติดใส่เพิ่มเติมเข้าไปให้หล่อยิ่งขึ้น นี่นะครับเป็นด้านหน้า นี่นะฮะจะมีเซาะร่องตะแกรงนะฮะมีดีไซน์ ตัดเส้นแดงซ้ายขวา เส้นสวยคมชัดเลยนะฮะ นี่นะครับจากค่าย KX Sport นะครับ หล่อสุดๆ นี่นะครับ ด้านข้าง มาดูด้านหลังกัน ชุดนี้ด้านหลังจะมีสเกิร์ตอยู่แล้วนะฮะแต่เราจะใส่ตัว ชิ้นครอบท้ายเพิ่มเข้ามาจะมีท่อหลอกซ้ายขวานะครับแล้วเจาะร่องตะแกรงเป็นดำตัดแดงนะครับ สปอร์ตสุดๆ เพิ่มเติมสปอยเลอร์นะฮะ นี่ฮะเป็นสีดำตัด เส้นแดงด้านหลังนะครับ เท่ๆเลยครอบทับลงไปกับตัวเก่าของรถนะครับสปอยเลอร์ นี่นะฮะสวยสุดๆสปอร์ตมาก ยังไงแต่งรถสวยๆทักมาได้เลยนะฮะที่เพจ Facebook Thenineauto และ www.thenineauto นะครับสวัสดีครับ